ศาลได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต 3 ผู้ต้องหาที่ฆ่าหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบบัญชีโรงงานน้ำตาลเกษตรไทย หลังจากที่พบทุจริตในช่วงฟื้นฟูกิจการ ศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดนครสวรรค์และนายอดัมเออร์วินวันสเล่ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้อง นายบุญญพันธ์สุทธิวิริวันกับพวกรวม 3 คน ในความผิดฐานจ้างวานฆ่า และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน จากกรณีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2542 จำเลยทั้ง 3 ร่วมกันใช้อาวุธปืนขนาด 11 มม. ฆ่านายไมเคิล เออร์วิน วันสเลย์ชาวออสเตรเลีย หัวหน้าฝ่ายตรวจสอบบัญชีบริษัทเซาท์สาทรแพลนเนอร์จำกัด เนื่องจากผู้ตายตรวจสอบพบการทุจริตของโรงงานน้ำตาลเกษตรไทย ที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการ โดยวันนี้ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายสมโชคและนายสมพงษ์ได้วางแผนฆ่านายไมเคิลจริง แต่ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ ที่ชี้ชัดว่าร่วมกับมือปืนฆ่านายไมเคิลจึงพิพากษาแก่โทษนายสมโชคและนายสมพงษ์จากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต ส่วนที่เหลือให้ฎีกายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์